อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เราจะมาช็อปสินค้าและอาหารฮาลาลที่ร้านนี้เลย SOUKY แหล่งรวมวัตถุดิบฮาลาลชั้นนำนะคะ ที่นำเข้าในย่านสุขุมวิทอยู่ซอย 3/1 ค่ะ เดินทางสะดวกมากด้วย BTS นะคะ ลงสถานีนานาได้เลย หรือใครมีรถก็เอารถไปจอดหน้าร้านได้เลยที่จอดรถสะดวกสบายจ้ะ SOUKY เนี่ยเป็นร้านสะดวกซื้อฮาลาลนะที่มีสินค้าหลากหลายทั้งในและก็ต่างประเทศนะคะ เขาคัดสรรแต่สินค้าดีๆ คุณภาพสูงทั้งนั้นเลย สินค้าในร้านเนี่ยค่ะเขามีทั้งขนม เครื่องปรุง เครื่องดื่มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป รวมไปถึงเนื้อสดเขาก็มีขายนะคะ แล้วก็สินค้าส่วนใหญ่เป็นของโซนแบบซาอุดิอาระเบีย อาหรับ ตุรกีอะไรเงี้ย ใครที่อยากลองทานหรืออยากลองทำอาหารอาหรับนะคะ ก็แนะนำให้มาเลือกซื้อวัตถุดิบที่นี่ได้เลย เครื่องเทศนะคะ ที่ร้าน SOUKY เขามีให้เลือกเยอะมาก เธอเอ้ย ต้องไปแวะสักวันบอกเลยว่าได้ของมาเยอะสุดๆ หรือใครที่เป็นคนชอบกินขนมนะ ที่ไทยอ่ะไม่มีฮาลาลใช่ไหม แล้วอยากรู้ว่าต่างประเทศมีไหมต้องไปร้านนี้ มีหลากหลายมากห่อใหญ่ห่อเล็กมีให้ครบ แล้วก็มีหลากหลายรสชาติด้วย มีหลากหลายมากจริงๆต้องไปเลือกซื้อกันนะคะ ใครเนี่ยอยากหาของกินใหม่ๆ จากต่างประเทศ จากดูไบซาอุและอีกหลายประเทศ ตุรกีอะไรเงี้ย แล้วก็ทั้งเป็นอาหารเครื่องดื่มผักสดของใช้นะคะ น้ำหอมสินค้าต่างๆนี่คือมีครบในร้านนี้เลย มาช็อปได้ที่ SOUKY เลยค่ะ สินค้าในร้านทุกตัวมั่นใจว่าฮาลาล 100% ทุกชนิดเลยนะคะ ร้าน SOUKY เนี่ยจะเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงตี 3 เลยนะ ใครไปไม่ถูกอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Makan Halal Guide นะคะ เราปักหมุดพิกัดเบอร์โทรทุกอย่างไว้ให้ในนี้แล้วนะคะ ไปกันได้เลย และครั้งหน้านะคะ เราจะพาไปอร่อยหรือพาไปช็อปร้านฮาลาลร้านไหนต่อ อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ